กรุงเทพมหานครเสนอรายการสวัสดีกรุงเทพสวัสดีค่ะโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครจากทั้งหมด438แห่งได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ทรงบุตรหลานมาเข้าเรียนมีนักเรียนกว่า3 0 0 0 0นคนกรุงเทพมหานครตระหนักและความสาคัญด้านการศึกษาของนักเรียนมาโดยตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมศักยาภาพของผู้เรียนและผู้สอนรวมไปถึงการดูแลด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียนในสังกัดภายใต้โครงการอินท้องสมองดีมีวินัยปลอดภยัยโตไปไม่โกงค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะว่าใน โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมด438แห่งมีนักเรียนที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบกว่า300,000คนซึ่งกรุงเทพมหานครมีนโยบายเร่งยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในโรงเรียนภายใต้โครงการอิ่มท้องสมองดีมีวินัยปลอดภยัยโตไปไม่โกงที่มุ่งเน้นนโยบายด้านการศึกษาและเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นสําคัญค่ะโรงเรียนมีอาหารเช้าให้ทานกี่โมงถึงกี่โมงคะ6โมง50ค่ะแล้วก็ถ้าจะปิดบริการ,การก็7โมง30ค่ะ แล้วเป็นยังไงอร่อยไหมอร่อยค่ะแล้วหนูได้ทานอาหารชาเช้ามาอิ่มไหมคะอิะ่มค่ะโอเคอเดี๋ยวทานต่อได้เลยค่ะอาหารเช้าเป็นอาหารมื้อแรกที่สําคัญสําหรับเด็กวัยเรียนยิ่งมีความจะเป็นต้องรับประทานเพราะจะส่งผลต่อสุขภาพกายและพัฒนาสมองให้สามารถทํากิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทุกเช้าก่อน7จ็ดโมงจะมีอาหารที่เน้นปรุงง่ายๆอย่างข้าวต้มโจ๊กข้าวผัดให้เด็กๆได้รับประทานก่อนเข้าเรียนแต่และโรงเรียนมีมาตรฐานเดียวกันค่ะคือความสะอาดและคุณค่าทางโภชนาการอิ่มท้องด้วยอาหารอร่อยกันแล้วนะคะน้องๆก็ได้เวลาเข้าเรียนกันแล้วละค่ะเดี๋ยวเราไปสังเกตการก,กันดูว่าน้องๆเขาเรียนอะไรกันบ้างไปค่ะ ด้านนี้ก็คือห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะคะโดยปัจจุบันคอมพิวเตอร์เป็นสื่อการเรียนที่จําเป็นเพื่อนําไปต่อยอดในการเรียนระดับสูงต่อไปน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหาคนครก็จะได้เรียนวิชาเสริมคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันค่ะอา้าเด็กๆคนไหนชอบเรียนคอมพิวเตอร์บ้างยกมือโอ้เยอะเลยสนุกไหมคะ ิดใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะสำหรับเด,เด็กแล้วก็มีฝึกทักษะโปรแกรมพื้นฐานนะคะเด็กๆชอบไหมคะก็ชอบค่ะได้เปิดเครื่องได้สัมผัสได้ใช้งานจริงอย่างนี้จะชอบมากเลยแล้วทางกรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมสื่อการสอนอะไรบ้างคะก็จะมีหนังสือประกอบการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ก็เป็นวิชาเสริมทักษะที่มีความจะเป็นเช่นกันซึ่งในอนาคตน้องๆสามารถนำวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานนี้ไปประยุกต์ใช้ในระดับสูงต่อไปได้ค่ะ นี่คือธนาคารโรงเรียนเพื่อให้น้องๆได้รู้จักการออมเงินนั่นเองค่ะซึ่งตอนพักกลางวันน้องๆที่สนใจจะฝากเงินก็จะมาต่อแถวยาวแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อทําการฝากเงินดีจังเลยนะคะนอกจากที่จะเข้าแถวอย่างมีวินัยแล้วน้องๆยังได้รับการปลูกฝังฝึกการออมเงินรวมถึงวินัยการเงินอีกด้วยค่ะมีวินัยเพื่อสร้างระเบียบวินัยในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าแถวการเข้าคิวเพื่อปลูกฝังวินัยให้เด็กสามารถนําไปปรับใช้ในชีวิตประจําวันได้นั่นเองค่ะ รวมถึงความปลอดภัยกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของนักเรียนทั้งทางด้านสุขภาพเช่นกำจัดและป้องกันยุงลายด้านอาคารสถานที่ติดตั้งกล้อง C C T V ถังดับเพลิงทางหนีไฟรวมทั้งแจกหมวกกันน็อกให้นักเรียนที่ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนสร้างความปลอดภัยอุ่นใจให้ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนค่ะมั่นใจในการศึกษาที่นี่แล้วก็สามารถทำให้ลูกผมมีความพื้นดีแล้วก็มีความรู้ คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้พาลัดล้ะโรงเรียนตามโครงการอิ่มท้องสมองดีมีวินยัปยปลอดภัยโตไปไม่โกงเกือบครบแล้วนะคะสําหรับโตไปไม่โกงแต่ละโรงเรียนก็ได้จัดหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อปลูกฝังท่านิยมความซื่อสัตย์ในเด็กนักเรียนรวมทั้งยังส่งเสริมการออมเงินที่ดิฉันพาคุณผู้ชมไปฝากเงินเมื่อสักครู่นี้ค่ะโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหาคนครทุกแห่งมุ่งมั่นให้เด็กๆเ,เรียนจบการศึกษาปไปอย่างมีคุณภาพ ทงังทางด้านการศึกษาการปลูกฝังวินัยและมีคุณธรรมเพราะเด็กๆเหล่านี้คืออนาคตที่สำคัญของชาติค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุข,ขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร